เลนี่ โยโรนะครับกองหลังเซนเตอร์ฮาฟวัย 18 ปีนะครับส่วนสูงถึง 190 เซนติเมตรนะครับนักเตะใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายที่2นะครับเรามาติดตามประวัติของเขากันสักเล็กน้อยกันแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเพจไปดูบอลนะครับตอนนี้มีการจัดทริปจัดทัวร์ไปดูฟุตบอลลีกอังกฤษนะครับแล้วก็ลีกสเปนนะครับถึงรวมกันในถึง 8 ทริปด้วยกันนะครับสำหรับใครที่สนใจทริปไหนเนี่ยดูหน้าจอนะตอนนี้นะครับแล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลนะครับมาที่ Line @go to stadium ได้เลยนะครับ เลนี่ โยโรนะครับเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสไอวอรี่โคสต์นะครับตอนนี้เนี่ยติดทีมชาตินะครับเป็นในชุดเยาวชนนะครับของฝรั่งเศสมาตั้งแต่ชุด U17 ถึง U23 นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ติดทีมชาติชุดใหญ่นะแต่ว่าเป็นกองหลังดาวรุ่งนะครับว่ากันว่าเป็นหนึ่งในกองหลังในอายุ 18 ปีที่ดีที่สุดนะครับในลีกยุโรปเลยทีเดียวนะครับโยโรเนี่ยเป็นเด็กปั้นของสโมสรลิวนะครับมาตั้งแต่แรกนะโดยเข้าร่วมทีมเยาวชนของลิวนะครับ U19 นะครับในตอนที่เขาอายุ 16 ปีนะครับในฤดูกาล 2021-2022 นะครับส่วนมากเนี่ยจะได้ลงเล่นในชุดสำรองของลิวนะครับที่เตะอยู่ในดิวิชั่น 5 ของลีกฝรั่งเศสนะครับได้ลงเล่น 9 นัดนะก็ลงเล่นในชุด U19 นะครับไป 9 นัดนะครับแล้วก็มีแววดีนะครับได้ติดทีมชุด U17 นะครับรวมถึงมีประสบการณ์ได้เล่นถ้วยยูฟ่ายูธคัพอีกด้วยนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายๆของฤดูกาลเนี่ยทีมชุดใหญ่ของลิวก็ดึงขึ้นไปอยู่บนมานั่งสำรองนะครับในลีกเอิงนะครับแล้วก็มีโอกาสลงสัมผัสลีกเอิงเป็นครั้งแรกนะครับในการเจอกับทีมนิสนะครับเป็นตัวสำรอง 12 นาทีสุดท้ายเพียงแค่นัดเดียวนะครับแต่ว่าแค่นั้นเนี่ยนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับโยโรเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นยังทำสถิตินะครับเป็นนักเตะอายุน้อยเป็นอันดับที่ 2 ของสโมสรที่ได้ลงเล่นในลีกเอิงอีกด้วยนะครับในฤดูกาลถัดมานะครับ 2022-2023 เนี่ยถูกดึงขึ้นมาอยู่ชุดใหญ่ของเรียวนะครับอย่างจริงจังแต่ก็ต้องเริ่มต้นบนมานั่งสำรองก่อนนะครับเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเป็นดาวรุ่งเพิ่งขึ้นมาเนาะยังไม่มีประสบการณ์ก็นั่งดูไปก่อนนะครับแต่ว่าก็ได้ลงเล่นนัดแรกนะครับในนัดที่ 4 ของลีกนะครับโดยพบกับทีมอาชักซิโอในช่วง 10 นาทีสุดท้ายแต่ก็สามารถนะครับลงไปตัวจริงยืน 90 นาทีในนัดที่เจอกับตูลูสนะครับในนัดที่ 8 ของลีกเอิงเลยทีเดียวนะครับซึ่งเกมนั้นนะลิวชนะไป2-1นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีส่วนในฤดูกาลนี้นะครับของลิวมากขึ้นลงเล่นไปถึง 13 นัดนะครับลงไปตัวจริงบ้างสำรองบ้างนะครับแล้วก็ลงเล่นบอลถ้วยไป 2 นัดแอสซิสต์ได้ 1 ลูกนะครับในส่วนของทีมชาติเนี่ยก็เริ่มนะครับติดทีมชาติ U21 แล้วนะครับต่อมานะครับฤดูกาลล่าสุดนะครับ 2023-2024 เนี่ยถือว่านะครับเป็นฤดูกาลที่โอ้โหน่าประทับใจสำหรับโยโรเลยทีเดียวนะครับอายุ 18 ปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นนักเตะชุดใหญ่ของลิวอย่างเต็มตัวนะครับในลีกเอิงเนี่ยถือว่าเป็นกองหลังที่ยืนตัวจริงนะครับเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวจริงเนี่ยยืนครบ 90 นาทีและไม่เปลี่ยนตัวออกเลยถึง 29 นัดด้วยกันโอ้โหสุดยอดมากอายุแค่ 18 ปีแต่เล่นในลีกใหญ่ของยุโรปแล้วนะครับ สามารถทำประตูแรกในนัดที่ 5 ของฤดูกาลกับทีมแรสนะครับส่วนบอลถ้วยก็ลงเล่นเป็นตัวจริงทุกนัดเลยนะครับทำให้ฤดูกาลนี้ลงเล่นให้กับเรลถึง 44 นัด ยิงไป 3 ประตูและแน่นอนว่าอายุเพียง 18 ปี ยืนเป็นตัวจริงเกือบทุกนัดในลีกเอิงนะครับช่วยให้สโมสรเรลเนี่ยจบอันดับ 4 ในลีกเอิงด้วยนะครับคว้าตั๋วไปเล่น UCL ได้สำเร็จ ถือว่าโอ้โหเรียกได้ว่านะครับเป็นกองหลังดาวรุ่งที่บอกว่าน่าจับตามองที่สุดในลีกเอิงนะครับและใน 5 ลีกยุโรปในอายุ 18 ปีมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ด้วยผลงานสุดมหัศจรรย์แบบนี้นะครับทำให้มีหลายทีมอยากจะดึงไปร่วมทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริด ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เชลซีนะครับแล้วก็เขาเนี่ยเหลือสัญญากับลิวอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นเองนะครับทำให้เรอัลมาดริดเนี่ยนะครับมาไม้นี้แล้วไม่ยื่นซื้อรอจะได้ไปแบบฟรีๆนะครับแต่แล้วนะครับก็มีลิเวอร์พูลกับเชลซีเนี่ยนะครับเข้ามามีส่วนร่วมนะครับแต่ว่าต้องถอยไปก่อนเพราะว่าในเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับและเรื่องของค่าตัวนะครับที่จะต้องโดนฉีกสัญญาไปในช่วงก่อนหมดสัญญานี้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้สนใจโยโรสักเท่าไหร่ เป้าหมายแรกของแมนยูนั้นคือเจอราร์ดเบรนเวตนะครับของเอเวอร์ตันมากกว่า แต่ว่าไปๆมาๆเอเวอร์ตันเนี่ยก็โก่งค่าตัวไปถึง 70 ล้านยูโรนะครับทางแมนยูก็มองว่าแหมมันก็แพงเกินไปเนาะนะครับสมัยก่อนเนี่ยถ้าโดนโขงราคาแบบนี้เนี่ยนะครับแมนยูเนี่ยไม่สู้แน่นอนนะครับแต่ว่าพอเปลี่ยนบริหารมาเป็นเซอร์จิมนะครับจากเอนิออสเนี่ยก็มองว่า 70 ล้านเนี่ยมันแพงไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเบนเข็มไปมองนะครับเป้าต่อไปคือทางยูโรนั่นเองนะครับและเมื่อเห็นโอ้โหฟอร์มขนาดนี้นะครับแล้วเรอัลมาดริดเนี่ยยังไม่ยอมเซ็นนะครับรอเซ็นฟรีใช่ไหมแมนยูก็เลยบอกเฮ้ยไหนๆก็นะครับอยากได้นี่นะครับอยากสร้างทีมใหม่สร้างยุคใหม่ไปคว้ามาเลยดีกว่านะครับก็ ยอมยื่นข้อเสนอนะครับในราคา 62 ล้านยูโรนะครับโดยแบ่งจ่ายเป็น 5 ปีนะครับเนี่ยที่เรอัลมาดริดเนี่ยแหมแมนยูยื่นใช่ไหมเฮ้ยแหมนักเตะน่าจะเอ็นเอียงมาทางมาดริดมากกว่ามั้งนะครับเลยยื่นไป 30 ล้านนะครับที่ไหนได้ครับแมนยูนะครับให้มากกว่านะครับและนะครับมี add-on ต่างๆอีก 8 ล้านยูโรนะครับรวมๆกันเนี่ยคือ 70 ล้านยูโรนะครับแต่เป็นการแบ่งจ่ายนะไม่ได้จ่ายเป็นก้อนเดียวนะครับแน่นอนว่าซื้อราคานี้สูงนะครับ ซึ่งทางสโมสรเรอัลเนี่ยก็ไม่ลังเลที่จะขายเพราะว่าโอ้โหได้ราคาขนาดนี้นะครับดีกว่าปล่อยให้มาดริดไปฟรีๆนะครับแล้วก็ตัวนักเตะเองเนี่ยนะครับก็ได้มีการเจรจาส่วนตัวซึ่งมีข่าวว่านะครับทางนักเตะเองเนี่ยนะครับได้รับการรับประกันนะครับจากทางนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่าจะหาโรงเรียนให้กับน้องๆของเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไหนๆก็ไหนแล้วนะครับไปแมนยูดีกว่าแน่นอนนะครับแมนยูเนี่ยนะครับก็ยังให้สัญญาอีกนะครับว่าจะมีการพัฒนาตัวเขาเองเนี่ยนะครับให้มีโอกาสลงเล่นได้มากขึ้นในทีมชุดใหญ่นะครับแล้วก็ค่าเหนื่อยก็เป็นที่น่าพอใจนะครับรวมถึงให้ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานของแมนยูเนี่ยโอ้โหส่งสายตรงนะฮะโทรคุยกับโยโรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ใช้เวลาพูดคุยนะครับก่อนที่จะเซ็นสัญญาเนี่ยอยู่ถึง3 วันนะครับแล้วก็ตอนนี้เซ็นสัญญา 5 ปีนะครับพ่วงออปชั่นขยายอีก 1 ปีนะครับพร้อมค่าเหนื่อย 145,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะสำหรับกองหลังวัย 18 ปีคนนี้นะครับ เพราะว่าเขามองว่านั่นคืออนาคตนะครับก็เลยยอมลงทุนไปในดีลนี้นะครับสไตล์การเล่นของโยโรนะครับเป็นกองหลังแบบบุญไม่ใช่สายปะทะนะครับเล่นหลอกลูกล่อลูกชนค่อนข้างดีนะครับสามารถที่จะเปิดบอลจากแดนหลังได้ด้วยนะครับจ่ายบอลได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับมีส่วนสูงที่สูงนะครับและเล่นบอลกลางอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับสถิติเนี่ยเปอร์เซ็นต์จ่ายบอลสำเร็จ 92% แย่งบอล 4 ครั้งต่อเกมนะครับเคลียร์บอลเฉลี่ย 3 ครั้งต่อเกม แล้วก็โยโรเนี่ยมักจะเข้าแท็กเกิลได้น้อยนะครับสถิติคือ 1.1 ครั้งต่อเกมนะครับแต่ว่าถ้าโยโรเนี่ยเข้าแท็กเกิลก็มีสถิติชนะแท็กเกิลในระดับยุโรปนะครับในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีอยู่ที่ 35 ครั้งนะครับส่วนตัวโยโรเองมีความเป็นผู้นำสูงมากๆนะครับเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟได้ทั้ง 2 ฝั่งนะครับถนัดเท้าขวา แน่นอนว่าสไตล์การเล่นเนี่ยจะคล้ายๆกับริโอเฟอร์ดินานด์นะครับโยโรได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าหลังจากที่มาอยู่กับแมนยูนะครับเขาเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าแมนยูเนี่ยเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแล้วก็มันคือความฝันที่จะเล่นกับสโมสรแห่งนี้ โค้ชของแมนยูต้องการผู้เล่นที่ต้องการชัยชนะนะครับเป็นหลัก ดังนั้นผมก็พร้อมยอมสู้ตายเพื่อสโมสรนะครับเลนี่โยโรกล่าวไว้นั่นเองนะครับหากชอบคอนเทนต์ไซต์นี้ของเราเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ เพจไปดูบอลนะครับ การันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยปี 2022 2023 และคาดการณ์ในปี 2024 นี้ด้วยนะครับ เรามีประสบการณ์นะครับทั้งการเดินทางไปดูบอลด้วยตัวเองมากกว่า 100 แมตช์นะครับฟุตบอลโลกไปมาแล้วนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับฟุตบอลสเปนนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเราก็ไปกันมาแล้วนะครับแล้วก็ทริปนี้นะครับจองกันมาทั้งหมด 8 ท่านนะครับใครยังลังเลอยู่นะครับยังไงเนี่ยสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่ Line @GoToStadium ได้เลย